จะนกกับสนุกหรอก
เอา มาถ่ายรูปน้ำหลวงพี่เลย ลอง โอ้ครับครับ
เจ็บ
มาบ่หลายชุดนี่เดี๋ยวเอาไว้งวดหน้า
เป็นเลย ผู้ป่วยติดเตียง
อืม
ไปยืนถ่ายรูปไป
ผู้หญิงไม่อยาก
ไปยืนฝั่งพี่ปั้ว นั่งลงหน่อย
ข้างหน้าถ่ายรูปข้างนู้นก็ถ่ายว่าทางนี้
ของพี่เอี๋ยว พี่เอี๋ยวไม่ใส่ไม่ยอมบอกจะได้ใส่
ไม่เห็น
ถ่ายให้ด้วยค่ะ หนูต้องให้มานี้ลูกมา
อยู่นี่นะ
ฝรั่งอีก ฝรั่ง
สัมภาษณ์ยายหน่อยหลวงพี่
คุณยายเนียง
ถ่ายรูปไปช่างขยับไปวาง
คุณยายเนียงชื่อจริงคุณยาย
แม่
แม่กัลยา
กัลยาเหลืองสุข
อ้าวมอง
อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
หนึ่งสองสาม
83
หนึ่งสองสาม
83นี่ แข็งแรงอยู่เนาะแข็งแรง ยังได้ยินอยู่คุยได้ อายุ83แล้วได้นี่
นายอยู่บ้านกับใครเนี่ย
คนเดียว
คนเดียวลูกหลานไปไหนหมด
คนเดียว
ทำงาน
ฝรั่งกินฝรั่ง
แล้วยายอยู่กินยังไงนี่ หุงกินเอง
กินอะไรพี่ใหญ่
โอ้ครับ
อ่ะยาย
ซื้ออยู่ซื้อยากินนะยายเด้อ
อัน เจ้าจะเป่าอันนี้ได้เห็น
ลงมาแบบไม่ได้ตั้งตัว
โอ้ย ลากมาได้
แม่บ่โดนออกพรรษาแต่แม่
เมื่อใดล่ะ
จากแต่เพิ่นมาให้นี่สิลงมา
น้อยน้องพี่อ่ะพี่23น้องพี่เพิ่งแต่3 ขวบ4 ขวบ
ออกพรรษาเพิ่น
คนเล็กอ่ะ
หลังที่สองครับ ของตำบลจันทบเพชร
เดินมาแล้วหลังหนึ่งมากับสจ
มา
บกรบมันก็ดีนะต้น อ๋อ
ยายแกนอนบอก
ใคร ใคร
ใครถาม
ใครพูดด้วยเนี่ย เอาไป ลุกเข้าไป
ไม่รู้เมารถหรือว่าเมาหนูอ่ะจะเมาโอเลี้ยง
ลูกโยนว่างคนยาก
ข้าวสาร มาให้หุงกิน
ไปด้วยกันไหม
เด้อ
อยู่ก็อยู่มาม่าอยู่ไตรกระปังมาโอ้ยอยู่ หนูไห อยู่ตื้อ หนูไห
ขอบคุณค่ะ
ตุอ้อยใหญ่บานโฮบานซี
ไปด้วยกันไหม
อ้อยพูดคนเจ้าเต็กมา
ออยพรคนเจ้าไงออยคนเจ้าโรตีไม่เกิดไม่ยากไม่กรอ
เมียนเนียม
โอ้ยตะเมียน ทางอัดเจริญเจริญก็คือโอ้ยก็จะบ้าน
เจ้าไม่ได้ความสุขความเจริญ
บาน
คือโอ้ยก็จะบ้านตะเมียนโอ้ยเมียนครับเจ้า เจริญตัวยูยู
สาธุ
แต่ยูยูครับ
ถ่ายรูปมา
รู้แต่ยูยู
เบอร์หนึ่งนะคะเบอร์หนึ่ง
เหมือนนายกสมาคม นายกสมาคม ครับสวัสดีครับ
แนวคำ ฮะ บวชโดนแล้ว บวชโดนแล้ว เอาดีเด้อมาเยี่ยม โอเค
ยายลูกยายลูก ยายลูกลุกคืนลุกคืน ยืนยืน
แต่มาฝั่งนี้ก็ได้
ถิน จ๋าไปยืนถ่ายรูปไป
มองกล้อง 1 2 3 ครับ
แตน ลุงจะบอกว่าบ้านใครนะบ้าน
ตะปูนะ
ไปอีกหลังหนึ่ง
ไปรอบนี้
จ้ะ
จากหน่วยกู้ภัยบ้านกวดนี่แหละครับไง
นี่
นี่ไง
เดี๋ยวอยู่บ่ งอมมันเดี๋ยวอีกอยู่บ่
ไปอีกผู้หนึง
ตะปูเนาะ
ตะปู มันหยัง โอ้นี่เขาเอิ้นคนมีบุญของแท้ คนมีบุญของแท้ โอ้ให้เงินเราบ่เอานี่เฮ็ดบุญต่อนี่คือมีบุญของแท้นี่ให้บุญหลายๆเด้อยายเด้อ
จะขายว่าจะของให้ร่ำไปด้วยทุกคนเด้อลูกหลานเด้อ
ไปซอยผู้ทุกข์ผู้ยากต่อ
ลูกว่ามือกัน
แจกมาเป็น10หลังนี่หัวตะเห็นนี่ล่ะ เอา
แกไม่เอาเงิน
เป็นบุญมีบุญของแท้นี่แบบนี้ เออเอาให้ได้บุญหลาย
มื้อเช้าจะค่อยท่านใส่บาตรไม่รู้
ๆ
ลูกว่าท่านใส่บาตร
สาธุสาธุเอาไปละยาย
ครับไง ครับแข็งแรงเด้อ
จ้าโอ้ลูกหลานเอ้ยอยู่มากินซะมาถือไปยังข้ามาจะของเด้อลูกเด้อ
ทัวร์หมู่บ้านสายสีนะคะ อันนี้เป็นต้นพริกเหี่ยวๆ
อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรคะ
อันนี้เขาเรียกว่าปัก ต้นคูนค่ะต้นคูน
อุ้ย ไอเสา
เดี๋ยวตก
มีบ้านอิสลามด้วยหรือเปล่าคะ
มากล้องมานี่สิ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ กำลังจะไปบ้านหลังต่อไปนะคะ อันนี้บรรยากาศเรา เขาไม่ยอมปิดประตูให้นะคะ เรานั่งรถเปิดประทุนนะคะ ให้คุณยายได้อะไรเนาะ
เจอแล้ว
ถึงแล้วนะคะ หลังต่อไปนะคะ นี่ดูรถเรา โอ้ยยายชน เอาของลงนะคะ
เหลือเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่
2 3 4
แบกเหมือนหนักมากอ่ะดูสิ
หลอกเด็กเอาเด็กไปขาย ใส่กางเกงกับด้าน
อันนี้ผักนี่กินได้นะ
อันนี้ข้างหน้าใช่ไหมพี่ใช่ก็มองกับลงกับหลัง
อร่อยปะ
กับหลาย
ถ้าอยากดังให้ดูเลยนะคะประมาณไม่รู้จะไป มีรถวิบวับพี่หนูไปถ่ายวิบวับก่อนเนอะ รถวิบวับ
โหเปิดมาทำไมเลย
เอามาเหรอ
เขาก็ว่าใส่ชุดให้เขา เดี๋ยวไปดูข้างในนะคะ
ยางมือข้างหลังดีกว่า
เอา
ข้างหลังเปิดประตูเลย
ของทั้งหมดนะคะ ประมาณ 70 ชุดนะคะ ที่เราทำไว้แล้วก็ เดินช่วยเหลือตามบ้านต่างๆเรื่อยๆนะคะ พยายามไม่ทั่วถึงในเขตอำเภอบ้านกรวดเรานะคะ
ก็ไม่เป็นไรหรอก
นี่ก็เป็นบ้านผู้ป่วยนะคะ
มองกล้องนี่ก่อนนะครับ มองหนึ่ง
ก็เล็กๆน้อยๆนะคะช่วยเหลือกัน
หนึ่งสองสาม มองกล้องนะครับ หนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
นี่จะเป็นสภาพบ้านนะคะ ที่เรามาช่วย
ได้ค่ะ
แต่ก่อนมาบ้านเนี้ยตอนนั้นลำไยกำลัง
มีแผลกดทับไหมครับไม่มีแผล
แสดงว่าดูแลดีพลิกตลอดเวลา
ถ้ามันมีแผลกดทับจะยาก
เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหลังต่อไปนะคะ
โอ้มีอะไรทำ
เอาถ่ายอยู่ด้วยนี่
แสดงความรัก
เดี๋ยวไปดูหลังต่อไปกันนะคะ
ถ่ายรูปเด้อ
คุณมาจากมูลที่กู้ภัยบ้านกรวดเราเนี่ยนะครับ ของเล็กๆน้อยๆเนาะก็ช่วยเหลือกันเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวมองกล้องนี้ก่อนนะครับ ขออนุญาต หนึ่งสองสาม อีกรูปหนึ่งนะครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
ก็วันนี้นะคะ เราก็มามอบของให้คุณยายค่ะที่บ้าน
แฟนสองคนลูกมีไหม ไม่มี
ก็จะมีน้ำแล้วก็มีข้าวสารอาหาร
ทำอาชีพอะไร รับจ้างทั่วไปมีที่ทำกินเป็นของตัวเองไหม ไม่มีเลย
เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาด้วย เป็นเบาหวาน
ป่วยนี่ครับ
เป็นเบาหวาน
เป็นเบาหวาน
เบาหวานขึ้น400-500
แล้วรับยาปกติไหมครับ ปกติมีแค่โรคเดียวเนาะ
ความดัน
ความดันดูแลเรื่องความดันหน่อยนะครับ ยา
แล้วเวลาไปโรงพยาบาลนี่ไปยังไงครับ
แม่พาไป
ไปมีรถอยู่เนาะ รับจ้าง
แล้ว เบาหวานขึ้นบ่อยไหมครับ ขึ้นไหมไม่ขึ้น
กินยา
กินยาตลอด
กินยาตลอด
ต้องคุมอาหารด้วยนะครับ แล้วก็หาน้ำหวานไว้เผื่อเวลาเป็น ไว้ช่วยตัวเองเบื้องต้นก่อน เดี๋ยวขอถ่ายรูปอีกรูปหนึ่งครับ
ผู้ใหญ่รับแทนไปเลย
หนูอายพระแน่มาน้ำพระเด้
เอาซูมเข้ามาอีกค่ะ
อุ้ยที่หูเลยรูหู
ซูมเก่ง ซูมเก่งสวัสดีค่ะวันนี้
เอา
ก็ ผู้ใหญ่รับแทน
ไหนนะนายกอ่ะ
ให้ผู้ใหญ่รับแทน แล้วก็วางไว้ก็
บางเอฟครับ
กินอะไรคะ
นายกสมาคม
เอาอะไร เอาอะไร
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
จะให้ผู้ใหญ่เป็นคนรับมอบนะ1 2 3
มันหนักแต่มันไม่กดค่ะ
น้ำจะไม่กด
ไหนคุณตาอยู่ไหมคะ
มีคนไหนบอกคุณไว้นะ
เอาแล้วตาไปดูกันไป พ่อใหญ่มารับแทนคนเด็กบอ
มาตามมารับแทนก็ได้มา
เด้อแล้วคนมาบอกคนด้วยค่ะ
มูลนิธิมันมามอบของให้
มามอบของให้ ยากไรที่อยู่คนเดียว
โอ้ยเหนียว
สารพ่อใหญ่แต่มารับแทน
บอกไปเหี่ยวอยู่ว่าปีนั้นทำเมื่อกี้
อ่ะ แล้วก็1 2 3
ถ่ายได้แล้วเหรอ
ต้องสวย อ่ะ1 2 3ทำนี้กดหน้าจอก็ถ่ายแล้ว